ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง พันธกรแห่งความชอบธรรมของพระองค์ และเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม ซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์ เพื่อถวายพระเกียรติและการยกย่องแด่พระเจ้า ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด พี่น้องคะ พระเจ้าทรงส่งเราให้นำการทรงสถิตของพระองค์ไปสู่ประชาชนและประชาชาติต่างๆในโลก เพื่อแสดงให้พวกเขาเห็นถึงลักษณะของพระวิญญาณ แต่สิ่งที่อยู่ในการทรงสถิตนั้นคืออะไร นั่นคือความชอบธรรมของพระเจ้า เมื่อเรานำการทรงสถิตของพระเจ้ามาสู่บุคคลหรือชุมชน เรากำลังนำความชอบธรรมของพระเจ้ามาให้แก่พวกเขา สิ่งนี้สอดคล้องกับนิมิตของพระเยซูเป็นอย่างมาก พระองค์เสด็จมาเพื่อสถาปนาราชอาณาจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก พระองค์เสด็จมาเพื่อสถาปนาความชอบธรรมของพระเจ้า ก่อนที่พระองค์จะประสูติ ทูตสวรรค์ได้ประกาศแก่มารีว่า พระองค์จะทรงถูกเรียกพระองค์ว่า อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา มัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม นั่นคือการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า และพระเยซูทรงเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าที่เปิดเผยในเนื้อหนัง การทรงสถิตของพระเจ้าคือความชอบธรรมของพระองค์ที่สำแดงออก นั่นเป็นเหตุผลที่เราเทศนาและสอนความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะว่าผู้คนสามารถมีประสบการณ์กับความเป็นบุคคลของพระองค์ได้ โดยผ่านความชอบธรรมของพระองค์เท่านั้น คุณไม่สามารถรู้จักพระเจ้าด้วยประสาทสัมผัสของคุณ คุณไม่สามารถรู้จักพระองค์ได้ จนกว่าคุณจะเข้าใจความชอบธรรมของพระองค์ ซึ่งถูกเปิดเผยในการกระทำแห่งความรักของพระองค์ พี่น้องคะ นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องการให้คนทั้งโลกรู้ว่า พระเยซูคือผู้ใด เราต้องการให้โลกทั้งโลกได้มีประสบการณ์กับความชอบธรรมของพระเจ้า เมื่อเราพูดถึงความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าแท้จริงแล้วคือ การสำแดงออกถึงความชอบธรรมของพระเจ้า ที่ใดที่ความชอบธรรมของพระเจ้าสำแดงออก ก็มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า เราถูกสร้างให้เป็นความชอบธรรมของพระองค์ ซึ่งหมายความว่า ความชอบธรรมของพระเจ้ากำลังสำแดงออกผ่านทางคุณในโลกของคุณ ในห้องทำงานของคุณ ในบ้านของคุณ คุณนำเอาผลแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าออกไปทุกหนทุกแห่ง นี่เป็นเหตุผลที่เมื่อคุณเข้าไปพัวพันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณไม่ควรเกี่ยวข้องกับการเข้าข้างใคร แต่เกี่ยวข้องกับการสถาปนาความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราเป็นตัวแทน นั่นคือสิ่งที่เราได้รับการทรงเรียกให้สถาปนาขึ้น ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณที่ทำให้ข้าพระองค์ เป็นผู้ลำเลียงการทรงสถิตของพระเจ้า เป็นผู้แจกจ่ายความชอบธรรมของพระองค์ ทุกที่ที่ข้าพระองค์ไป ข้าพระองค์รู้สึกถึงความเป็นเลิศ และความสง่างามของพระวิญญาณ ข้าพระองค์เป็นการสำแดงออกของความชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เผยแพร่และกล่าวถึงความชอบธรรมของพระองค์ และระบายพระสิริและคุณธรรมของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์